สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี 2022 ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็น คลิปแรกของปีนะครับผมที่รีวิวโปรเจคเตอร์นะครับผมแสงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนระบบ Bi-LED ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับผมเป็นตัวเทพ ตัวท็อปตัวแรงตัวแพงเลยนะครับผม ตัวนี้คือ เป็นตัว ที่มีความดุร้ายค่อนข้างสูงนะครับผมดุทั้งกำลังวัตต์นะครับผม ทั้งสเปคนะครับทั้งหน้าตา ทั้งขนาด ของพัดลมนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็คือแสงของโปรเจคเตอร์ระบบ Bi-LED ครับของแบรนด์ Aozoom นะครับผมเป็นรุ่นจากัวนะครับผมเป็นตัวแพงตัวแรง แล้วก็เป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวโหด มากๆด้วยนะครับผม ให้ดูแสงก่อนอันนี้คือแสงมันอยู่ในโหมดไฟต่ำอยู่ในระยะประมาณ 6-7 เมตรนะครับผมก็จะเห็นว่าแสงนี่ มันใหญ่มากครับมันใหญ่เนี่ยมันใหญ่คือให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้ดูขอบถ้วยตรงนี้ก่อนเรียกว่าถ้วยเรียกว่าท้องแสงตรงนี้กัน เห็นไหมครับมันใหญ่มากเลย ด้วยกำลังวัตต์ของเขาครับที่สูงถึง65 วัตต์ นะครับค่า K อยู่ที่ 6,000K นะครับผมดูท้องแสงของเขาตรงนี้ ยังไม่รวมปีกนะพวกลายแสงตรงนี้เรายังไม่พูดถึงตรงนี้ก่อนดูท้องแสงตรงนี้ครับ อ้วนๆใหญ่ๆหนาๆแน่นๆชัดๆนะครับแล้วก็ แสงของเขานี่ค่อนข้างกว้างนะครับกว้างมากนะครับเห็นไหมดู กว้างมากๆเลยนะครับผมอารมณ์คล้ายๆ ตอนที่ผมเปิดครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่ามันคล้ายๆ UPS กับคล้ายๆอีกตัวหนึ่งอะ อะไรวะ MY Laser MY Laser ครับคล้ายๆกันแต่ตัวนี้แรงกว่าเยอะนะครับผม แรงกว่ามากๆเลยนะครับดู นี่คือโหมดไฟต่ำอันนี้ผมเปิดเพียงแค่ข้างเดียวก่อนนะครับ เนี่ย ดูครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดูคัทออฟใกล้ๆ เมื่อไปดู cut off ใกล้ๆครับ ดูความคม เดี๋ยวถอยหลังให้ดูความกว้างก่อน ไล่จากมุมทางนี้เลยนะครับ ฟืบเห็นไหมครับความกว้างความหนาแน่นของแสง ความคมไล่ไปครับ เนี่ยครับความคม blue cut off สวยมาก และเห็นไหมครับมันจะมีสีส้มปนมาเนี่ยก็คือเป็นระบบเลเซอร์ของเขานะครับ หรือว่า duo chip นั่นเองนะฮะ ดูความคม คมชัดสวย เข้มแรง นะครับ กับจากัวตัวนี้นะครับผม สุดยอดมากแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้อีก ไปดู เรื่องของแสง ที่ออกจากลูกแก้วนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเส้น2ชั้น นะครับอาจจะให้กล้องโฟกัสก่อน โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมุม มุมนี้จะเห็นชัดครับเนี่ยฮะเห็นไหมเห็นแสงที่พุ่งออกมาไหมครับจะมี2ชั้นนะครับผม คือระบบส่องสว่างเขาจัดมาเต็มมากนะครับแล้วก็พอดีเลยดูหน้าตากันเลยนะครับ โปรเจคเตอร์เนี่ยก็จะเป็น3นิ้วเป็น clear lens แล้วก็ เลนส์ของเขาเนี่ยจะเคลือบสาร polarize มาก็คือสารลดแสงสะท้อนนะครับผมเพื่อลดอัตราการแยงตาลงไปนะครับ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม พัดลมมี heat pipe คล้ายๆกับ พวกคอมพิวเตอร์ที่มี heat pipe ระบายความร้อนนะครับผมพัดลมใหญ่มากนะครับแล้วก็พัดลมเป่าแรงดี นะครับกำลังขับอยู่ที่65วัตต์นะฮะ มีสูงต่ำในตัวค่า K ด้วย 6,000K โอเคเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงพัดลมนะ3 4พัดลมก็จะประมาณนี้ครับไม่ดังมากนะครับผมแล้วก็พัดลมใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะครับ พัดลมใหญ่มากมีฮีทไปด้วย นะครับโอ้ย เดี๋ยวดูตัวนี้ เนี่ยครับพัดลมจะใหญ่ ใหญ่มากๆเลยมีฮีทไปสองข้าง แสดงว่าระบบระบายความร้อนของเขานี่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็มีคลิปด้านข้างเหมือนกันนะครับผมในการช่วย ทิศทางลมนะครับ ให้ดูช่องของซิงค์ครับละเอียดดีมากดังนั้นการถ่ายเทอากาศ หรืออุณหภูมิเนี่ยก็ ดีนะครับผมกับ Aozoom Jaguar นะครับผมมา คราวนี้เรามาดูเรื่องของความลึกของแสงกันบ้าง เดี๋ยวผมจะเอาโปรเจคเตอร์เงยหน้าขึ้นนะครับอันนี้อยู่ในโหมดหนึ่งข้างอยู่นะ เงยหน้าขึ้น นี่ดูถ้วยแสงท้องแสงแล้วกันมันใหญ่กว้าง มากๆเลยนี่ครับความลึกของแสงก็เต็มกำแพงพอดีนะครับ ซ้ายขวาหน่อยโอเค เต็มกำแพงแน่นๆเลยนะครับผม มาคราวนี้เรามาดูไฟสูงกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นไฟสูงนะครับไฟสูงก็จะเห็นว่า ลูกไฟมันใหญ่มากดูแค่ตรงนี้ก่อนนะครับใหญ่มากๆเลยลูกไฟของเขา ก็คือให้แสงตัวนี้เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ที่ ให้แสงความหนาแน่นสูงมากนะครับสูงจริง นะครับดูรู้เลยว่ามันแน่นมันใหญ่มันแรงนะครับดูแล้วมันเก่ง นะครับกับตัวนี้ Aozoom Jaguar นะครับ โอเคกลับมาที่ไฟต่ำนะครับอันนี้คือหนึ่งข้างเดี๋ยวผมจะต่ออีกข้างหนึ่งให้ดูนะโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับอยู่ในโหมด2ลูกนะครับผม2ลูกก็คือ ซ้ายขวาเลยนะครับ ซ้ายขวาก็จะประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม ก็จะเห็นว่าความหนาแน่นมันเยอะมากนะครับผม แน่นๆเลยนะครับแสง โคตรโคตรแรงอะบอกเลยนะครับ มันสุดยอดมาก โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูแสงแล้วกัน แล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ย ดู เห็นความกว้างครับกว้างมากๆกว้างและก็หนาแน่นคมชัด สุดจริงๆตัวนี้ <laughs> สุดยอดมากครับดูคัตออฟของเขา อันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายนะครับอันนี้ผมจำลองให้แบบเหมือนไฟหน้าจริงๆเลยนะครับ ความคมเข้มสว่างแน่นนะครับ แน่นมากๆดูโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับกับสองข้างเลยเปิดสองข้างแล้วนะดูดูมุมนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับเห็นแสงเห็นความแรงของแสงนะครับที่พุ่งออกมา มันพุ่งออกมาเห็นได้อย่างชัดเลยว่าเป็นลำเป็นลำเป็นลำออกมาอย่างนี้เป็นลำแสงเลย นะครับ สุดยอด <laughs> บอกเลยว่าสุดยอด โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของไฟสูงสองข้างบ้างนะครับ นี่ก็อยู่ในโหมดไฟสูงสองข้าง ดูครับ ดูความยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> มันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมดู เห็นไหมครับความใหญ่ของแต่ละลูกพอมารวมกันแล้วมันใหญ่โอ้นี่มันกลางวันชัดๆนะครับผมกลางวันชัดๆเลย นะครับผมกับ Aozoom Jaguar นะครับผมตัวนี้นะครับผม BILED นะครับ ที่กำลังขับสูงถึง 65 วัตต์ ต่อข้างนะไม่ใช่ต่อคู่ ข้างละ 65 วัตต์นะครับ ข้างละ 65 วัตต์แล้วก็ค่า K อยู่ที่ 6,000K นะครับผม แล้วก็หลายคนกังวลในเรื่องของการกินไฟเนี่ยผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็มันคือ LED อ่ะมัน 65 วัตต์ก็จริงแต่ว่าการกินไฟมันก็คงจะไม่สู้ฮาโลเจนนะครับ ก็คงจะไม่สู้ฮาโลเจนแล้วนะแล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยแน่นอน LED ก็ทำได้ดีกว่าบวกกับพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับผม นะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นรีวิวระยะใกล้นะครับผมกับแบรนด์ โปรเจคเตอร์ Aozoom นะครับผมโปรเจคเตอร์ Bi-LED นวัตกรรมใหม่นะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะให้ดู ระยะไกลนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยครับกับ Aozoom Jaguar นะครับตัวแรง นะครับผมแรงมากๆเลยนะครับผมกำลังขับถึง 65 วัตต์นะครับ โอเคแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ